เฮ้ เคยปวดหัวกับปัญหาซ้ำๆจนอยากจะกรี๊ดออกมาดังๆไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายชื่อจีนา จีนาแกขยันสุดๆลงแรงในไร่นาของตัวเองทุกวัน รดน้ำพรวนดิน หวังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตงามๆ แต่แล้วฝูงลิงจอมซนก็โผล่มา พวกมันทำลายพืชผลของเขาจนราบเป็นหน้ากอง คิดดูสิว่ามันน่าโมโหขนาดไหน จีนาแทบจะบ้า เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเมื่อจนตรอก โทรหาตำรวจ เขาเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟังอย่างละเอียด ตำรวจมาถึง จีนาชี้ตัวคนร้าย และแล้ว เหล่าวายร้ายจอทั้งหลายก็ถูกจับกุม เคยเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบไหม แล้วคุณทำยังไง แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้ง การแก้ปัญหาอาจไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด บางทีการโทรหาตำรวจก็เป็นทางออก และที่สำคัญที่สุด อย่าให้ลิงมาขโมยความสุขจากคุณ ถ้าชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย